สวัสดีท่านผู้ชม
ยัดก็บ่เป็นเลย
สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้จะมา
เอาหมาย่างนี่ไหมหมาย่างนะ
ย่างปลามาเนาะ วิธียัดปลามาเนี่ย
ไม่ชอบไปใช่ไหมคะ
วิธียัดไป
บ่ยัดถือบ่เนี่ย
วิธี
บ่คือยัดบ่ได้
วิธีมันจะการยัดปลาเนาะ
ไม่ผ่าท้องอ่ะ
ถอกผ้า
ยัดเข้าไป
เออยัดเข้าไป
ยัดบ่ได้นั่นน่ะ
ยัด
ยัดเข้าไป
แก้ข้าวไว้ให้มันแก้ข้าวไว้เนาะ แม่ว่า
ป๊าดยัดบ่ได้ยัดบ่ได้
ยัดบ่ได้บ่
เอาสั้นๆหน่อยดิแล้วก็ยัด
อืม
สามตัวนี้เท่าไหร่
ยัดเข้าไป
ร้อยหนึ่ง
มันบ่สอดคือค่ะ
โอ้ไม่แพง
ปีมันสองร้อย
ปกติมันห่อท้องแม่นบ่ว่าซั่น
ไม่แพงลูกไม่แพงละสามตัวนี้
ฮะ
ปกติมันห่อท้องบ่แม่นบ่
ร้อยหนึ่งไม่แพง
เออ
นี่มันคือบ่ห่อท้องซะ
บ่จากมัน
แต่งเท้า
เดี๋ยวเกลือเลย
เอือเปื่อย
ก้อยไป
เดี๋ยวเกลือเลย
ยะ
ย่างย่างปลาย่างปลาเกลื
เผาปลา
อืม
เผาปลาปลาเผา
เอาปลา
เผาปลาเผาปลาเผาปลาเผา
เผาปลาปลาเผา
เผาปลาปลาเผาปลาเผา
แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวไป
พอบ่
ทาลายแสบลายเนาะทาลายด้วย
ปลาร้ายนัวร้ายมาดิ
บอลูกขึ้นลูกมันนี่ขึ้นดิ วายอวายอ
แล้วรองเท้าเนี่ยไปไหนช่างเอารถมาเก็บจะไปเอารถ
เกิดมาจากวิธีเนาะ
อ๋ออย่างไร
มาเก็บนะ ฮะ
ตามน้ำจิ้มพี่น้องเอาเกลือลงไป
กระเทียมใส่
กระเทียมลง ย่านี่
หัวหอม
หัวหอม
หาผักชี
เออรากผักชี
เอาพริกลงไป เอาพริกจะเม็ดเอาพริกนี่
บ่จัก
ได้บ่สามสิบเม็ด
สามสี่สิบ
สี่ห้าสิบเม็ด
ตามน้ำจิ้มมาทานผู้ชม สูตรไปสูตรมัน
น้ำ น้ำจิ้มปลาเผา
น้ำจิ้มปลาเผามานี่ เป็นว่าบ่เนี่ย
เออสิไปนอน
นัวลง
ใส่แต่ใส่อีก เอาบักนาวลงไปซะ
เอาไป
ไม่เอา
อืมครับ
เปล่านึกว่าอยากได้ก็จะไปซื้อมาให้ เออไม่เอาไม่เอา เออเอาเก็บไว้ ไม่เอาไม่เอา
มะนาวจะได้แซ่บไล่มะนาวเนาะ
ซื้อมาให้เองนะ อ่ะไม่เอาก็ไม่เอา เออ ไม่มีของข้างหลังเลยนะ
เป็นน้ำลายน้ำลายแตกมาก
ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้เยอะแยะอันเนี้ย จ้าโชคดีลูกโชคดี
ลวกอย่างนี้ลวกกระปุ่นบ่เส้นหมี่เนาะ ลวกเส้นหมี่ท่านผู้ชม ลวกเส้นหมี่ห่อใส่ปลา ปลาเผามานี่
ผักเยอะแยะว่ะ
วิธีเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้อง ให้แซ่บก็แซ่บ
น้ำปลา
น้ำปลาจักบวงมานี่
จักสามบวงสี่บวง
สามบวง สาหร่ายเค็มหลายใส่น้อยเค็มน้อย
น้ำตาลตัวนั้นอีเนาะ
น้ำตาลลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ใส่ได้แน่มันจิ้มได้
หยวกเข้าไป
ผสมน้ำไม่ได้บัดนี้
ตัวน้ำอุ่นบ่ น้ำอุ่นลงไป แต่เราบ่ต้องใส่น้ำกระเทียมดองพี่น้อง สูตรใหม่ น้ำอุ่นฆ่าเชื้อโรค ผักหอมได้ป่ะนี่ เป็นไร
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มากินปลาเผา
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้
บายดี
มากิน
มื้อนี้มากินปลาเผานำกันเด้อพี่น้องเอ้ยปลาเผาสองตัว
เออ
แล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ผักสะระแหน่ ผักกาดหอม นี่
มามาสามคนเก่าแล้วเนาะ
ผักอันนี้บ้านเฮา ผัก
สามคนมียายมีป้าเอาสามคนมานี่มาลุยลงมือ
ผักกระดอง โอ้โอ้
ยั่วๆ ได้พี่น้องจิจีปลาให้เบิ่งเด้อ อ่า ดูดูดู โอ้
ลงมือลงมือเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ลงมือเด้อ
โอ้พี่น้อง อ๋อจั่วจั่ว อืม
ลงมือลงมือลงมือพร้อม
ยัง
อืม
กันเลย
หอนๆอยู่
ขากระเรียนนี่ ดูดู
ยังห่อนๆหนึ่ง
โอ้ยอด ลงมือ
ไป
ลงมือลุยเลยป่ะ เอากิน
ลงมือลงมือลงมือนี่ เอา น้ำจิ้มเขา
อ่าเนื้อ เนื้อพี่น้อง
นี่ ปลาเผา ห่อนๆเฮาก็เฮ็ดแล้ว
เปลี่ยนท่านั่งก็ไม่เอา
ห่อนมาเอามาเอามาจากเตาเนาะ
อ้าว
นัวเลย สุดยอด
แซ่บบ่
แซ่บ คัก
พันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
เอาไปพักกันเลย
ผู้อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็มามามากินน้ำจิ้มพันปลาเผานำกัน
ข้อยเป็นข้อยเป็นคนกูเป็นตากล้อง
ตีกระตัว
ผู้ค้างนั้นก็ยับไปยื้อเอาโลดผู้ค้างนั้น
ข้อยเป็นตากล้อง
กิน เป็นครอบครัว
สามคนเก่าเนาะ
สามคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
อาจจะกินน้ำกันนี่
ไว้อาแต๋วยังสิกิน
อะไรนี่โอ้ อืม เนื้อล้วน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ห่อข้าวมันใหญ่พี่น้อง ปลาลงไปข้าวปุ้น
กระปุ่นลงไป อันนี้
ห่อลงไป
มีพี่น้องเอ้ย เอาเอา แซ่บแซ่บ ยังหอนๆอยู่พี่น้องเอ้ย
คำใหญ่ไป
มามามา
นี่พี่น้อง คำใหญ่เลยหัวจัน อืม จะไหวโดด ใหญ่เกิน <laughs>
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บเลย
ผักสลัดกรอบ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้อง
ผักสลัดผักสลัดกรอบพี่น้องเอ้ย ปลานี่ ใส่น้ำจีนเข้าไป
กินก่อนแต่สิกินนำหลัง
กินดังบ่กลืนน้ำลายน้ำบ่แม่น ท่านผู้ชมเพิ่นยังกลืนน้ำลายน้ำ
คอยมากินเนื้อก่อนจะเป็นยังบ่
อืมพี่น้อง
นี่ค่ะ
คำใหญ่
กินผักได้หลาย สุขภาพดี
จับจับ
ทำอย่างไร
ทำไงยาจะไปเริ่มปาก
ดื่ม เดี๋ยวมาบวมให้ตักน้ำจิ้มใส่
พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
ถ้าจะกินข้าวกินข้าวข้าวก็ไม่
หัวตะน้ำจิ้ม
ใช่
ไป
จับแล้วบ่ตักแล้ว
ทำนะ พี่น้อง
เรียกคำหน่อยละจัง
เนี่ยได้กิน กินลงไป
เฮ้ยเราจะเอา
ผักกระโดนบ้านเฮาพี่น้อง โดนน่ะ
อืมประกาศ อืม กรอบๆเลย อันนี้เส้นหมี่เส้นหมี่อยู่หลุมบ่มีบ่อนว่างพี่น้อง
ครับ ก็มี
เส้นหมี่อยู่หลุมบ่มีบ่อนว่าง แซ่บแซ่บพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สามคนคือเก่า กินก่อนแล้วพี่น้อง
มีก็บ่เผ็ด
กินหลายคนแซ่บหลายเนาะ
เอาบ่
อืมพอดี เออ
นั่งขามาเลย
ห่อแบบใหญ่ๆเลย น้ำจิ้มราดลงไป พี่น้อง
พันรู้ว่า
น้ำ
ท่านผู้ชม
พันคำหน่อย
อืมอย่า อย่าเลยอย่าเลย
อีต้นได้เนาะ
ยอด
กรอบกรอบ แต่ คอ
แซ่บหลายจนยำมือตัวเอง
แซ่บบ่เจ้า
อืม
ไว้บักใหญ่เนี่ย ไปคำใหญ่ๆครับ
ผักกระรวดก็มี ให้ผักชื่อมาใช่ ผักชื่อตลาดผักอันนี้บอก ผักอันนี้ชื่อมา
อืม
อืม
กลางบ้า
สะระแหน่วะ สะระแหน่ปลากินใบมันกินหยอดไปเลย
เอาบ่ได้มันแต่งอยู่หลุมเนาะ
เอากะในสู้อ่ะ
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
ยายเจอกับเติ้งบ่ไป <laughs> <laughs> เป็นไงแซ่บหลายบ่
โอ้ย พี่น้องก็แสบไร
พากันสมัครเลย กินแบบโหดๆเลยนี่
แสบไรกัดมือตัวเองนํพี่น้องเอ้ย
อืม ปรุงลงไป
น้ำจิ้มใส่ เผ็ดเผ็ด
อ้าวคำงานเกลือ
<laughs> เอาแล้ว
เกือบขึ้นมาลงคำใหญ่ไปหลาย เผ็ดอะไรพี่น้อง เผ็ดอ่ะหมักแตงลง
แสบไรแสบไร
อืม
ไปเนาะ ไปเนาะใส่
ครับ
ยำปากเข้าไปเอง
ต้องหั่นเขาเอง
อืมแซ่บได้
รส กินหวานแซ่บมาก
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาเผาหอนๆใหม่ๆ ผักส้มนะ
น้ำยังอย่างนะ
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องบางคนก็
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
บางคนมีคนแอบอยากนั่นเลยพี่น้อง เอาไปว่าวแล้ว ไปเป็นอดไปก่อน แกล้งเพิ่นพี่น้อง
มันเจ้าถ่ายผู้ชมไว้ เดี๋ยวเห็นกินแล้วกินน้ำลายนะมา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 กินกันเนี่ย
กินแต่กระหัวโหดดีๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวบอกเขาเขาเริ่มวิชาแล้วพี่น้อง
ปลาเผา โอ้ตัวบักใหญ่เนาะ ปลาปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย จนบ่จะเห็น สูงโพด สูงหลายจนบ่จะเห็น
ไม่ใช่เลย
ช่วยยังเนี่ย ปลาเผาพันขปุ่น
ปลาเผาพันกระปุ่นแล้วเนี่ยพันปลาเผาสกระปุ่น
อืม
แสบแสบจะว่าว่าออก แสบจนปากว่าออก เพราะบ่ออกที่มันแสบแล้วมันกินเนาะบ่ได้ว่า
เผากะเพราเองบอก
อืม
แซ่บ
เรือปากเรือคอ
กระปุ่นเด้อนี่เด้อเด้อนี่ แล้วก็เฮ็ดคำใหญ่ๆเลยแซ่บพี่น้อง
แจ่วอะไรใจดีพี่น้องเออ เฮ้ยสุดยอด
อร่อยเลย
อย่าแนมมาหาข่อยเลยก็หัวอีก แนวนี้หรอกว่ะ
รสชาติจัดจ้าน
ครับผู้ชมโอเคสุดยอดคลิปนี้ คลิปในการขอผักเพียงสำนักพี่น้อง แซ่บหลายสุดยอด นะพี่ถ่ายผักคลิปพี่ถ่ายเนี่ย
อืมป่งไป ปากเขา
<laughs> อ่ะผักคลิปเนี่ย
ฝากกดติดตาม
อืม
ใส่พมมะลิน
เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดสุขุสุขคน
ขอบใจคนเขาเบิ่งได้อนี่
ขอบใจหลายๆพี่น้อง
ขอบใจขอบใจที่เขามาเบิ่ง
เออ บ๊ายบาย
จุกอด